วันนี้นะคะเน่จะมาพาทำเมนูโอวัลตินนมปั่นค่ะ มีความหวานแล้วก็มีความหอมโอวัลตินค่ะ มีรสชาติของโอวัลตินเข้ามา สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ รับรองค่ะว่าเมนูนี้เนี่ยเด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเน่จะมาพาทำเมนูโอวัลตินนมปั่นค่ะ วันนี้โอวัลตินนมปั่นของเน่นะคะ เราไม่ได้แบบว่าต้องใช้เป็นผงโอวัลตินนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เป็นโอวัลตินสำเร็จรูปค่ะ นั่นก็คือวันนี้เนี่ยเน่ใช้เป็นนี่เลยค่ะ เป็น Easy Squeeze นะคะของมะลิค่ะ ซึ่งเขาจะเป็นเรียกว่าเป็นนมข้นหวานที่เป็นรสชาติโอวัลตินนะคะ คือมีส่วนผสมของโอวัลตินเอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยทำให้เราอะค่ะ คือเรียกว่าทำเป็นโอวัลตินปั่นหรือเมนูโอวัลตินง่าย ๆ ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับเมนูโอวัลตินนมปั่นค่ะเนี่ยก็จะมีตัวมะลินะคะโอวัลติน Easy Squeeze ตัวนี้ค่ะ เป็นแบบถุงอย่างนี้นะคะ ถุงหนึ่ง39 บาท แล้วเนี่ยก็จะมีนมผสมค่ะ อันนี้ก็คือเป็นนมผสมนมข้นหวาน 2 กระป๋องบวกด้วยนมข้นจืด 1 กระป๋องนะคะ ที่มาผสมกันเอาไว้ และเนี่ยก็จะมีนมสดรสจืดนะคะ ก็แค่นี้เองละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูวันนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะแชร์ให้แบบ 16 ออนแล้วก็ 22 ออนเลยนะคะ สำหรับแก้ว 16 ออนนะคะเนี่ยก็จะเอานมสดรสจืดค่ะ ที่ 5 ออน ใส่นมสดรสจืดมา 5 ออนนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ยก็จะใส่ตัวมะลิโอวัลติน Easy Squeeze ตัวนี้ค่ะ มาที่ 1 ออนครึ่งค่ะ คือเขาไม่ได้ใช้เยอะเลยนะคะ ใช้แค่นี้เอง 1 ออนครึ่งเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็บีบเลยนะ 1 ออนครึ่ง บีบ เต็มถ้วยนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบใส่มากใส่น้อย ก็เอาที่ตัวเองชอบได้เหมือนกันนะคะ อยากจะได้แบบเข้มข้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่านี่คือเนี่ยว่าสำหรับนี่คือแบบอร่อยแล้วค่ะ คือเขาจะแบบหวานมันแล้วก็มีความแบบโอวัลตินให้เราง่ายๆเลยนะคะ เรียกว่าไม่ต้องแบบมีอุปกรณ์หลายอย่างเลยอย่างนั้นค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่แบบอยากจะได้ความหวานมันหน่อยนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มนมผสมได้ค่ะ เดี๋ยวนี้จะเพิ่มนมผสมนะคะ ลงมาที่ 20 ml ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มลงมานะคะ นี่นะคะ 20 ml ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครไม่ได้ผสมเอาไว้ก็คือจะเป็นนมข้นหวานเนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณสัก 13 ml แล้วก็นมข้นจืด 7 ml นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เพิ่มความหวานมัน ถ้าหากว่าใครอยากจะแบบหวานมากหวานน้อยนะคะ ก็มาเพิ่มรสที่นมผสมเอาก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ มีความสีโอวัลตินเลยนี่เห็นไหมได้โอวัลตินมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาใส่โถปั่นนะคะเนี่ยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เห็นไหม มีวัตถุดิบแค่นี้แหละ ถ้าหากว่าเราเป็นร้านค้านะคะ เราอาจจะใส่ผงปั่นเพิ่มลงมาได้นะคะ นี่ก็จะมีผงปั่นค่ะ ใส่ลงมา 1 ช้อน แต่ว่าถ้าเราทำทานที่บ้านนะคะ มีตัวมะลิโอวัลติน easy squeeze เนี่ยค่ะ คือกับนมสดพอแล้วเนี่ยว่าคือแค่นี้คือพอเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ แก้ว 16 ออนนะคะ ก็น้ำแข็ง 1 แก้วค่ะ เดี๋ยวเราก็กดปั่นเลยนะคะ เดี๋ยวกดให้แบบน้ำแข็งสะดุ้งนิดนึง นี่ แล้วเราก็มาปั่นเลยค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อกี้นี้เนี่ยเน่แอบเอาตัวมะลิโอวัลติน easy squeeze ค่ะ เอามาเทใส่ขวดบีบไว้นะคะ เพราะว่าจะได้สะดวกในการใช้งาน ทีนี้เนี่ยก็จะมาแต่งแก้วนิดหน่อยค่ะ เราเป็นร้านค้าใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีความแบบว่าเสิร์ฟแบบ อร่อยทางรสชาติแล้วก็อร่อยทางสายตาด้วยนะคะเอามาบีบให้เขาแบบว่า แก้วมีความสวยงามนิดนึงค่ะ แล้วเราก็ เทเลยเห็นไหมคะ เนียนมาเป็นแบบ เหมือนไอศครีมเลยนะคะ เนียนกิ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เป็นไง ง่ายไหม ง่ายเนาะ จริงๆ ถ้าอยู่กับบ้านเราจริงๆอะค่ะ วัตถุดิบ2อย่างใช้ได้เลยนะคะ คือไม่ต้องมีผงปั่น ไม่ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแค่ตัว มะลิโอวัลติน easy squeeze แล้วก็นมสดเนี่ยเราจบแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็หวานมากหวานน้อยเข้มข้นมากเข้มข้นน้อย แล้วก็เพิ่มรสแค่ตัวนี้ตัวเดียว เดี๋ยวเรามาบีบเขานิดนึงค่ะ นี่แต่งหน้าแต่งหน้า นี่เป็นไง เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนู โอวัลตินนมสดปั่น 16 ออนนะคะ ทีนี้ค่ะ เราอยากจะทานแก้วใหญ่ๆนะคะ หรือว่าร้านที่ขาย 22 ออนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสูตร 22 ออนกันบ้างนะคะ พอเป็นสูตร 22 ออนค่ะ นมสดเนี่ยจะใส่ลงมาที่ 6 ออนนะคะเดี๋ยวนี้ก็เตรียมนมสดค่ะ ใส่ 6 ออน นี่นะคะ 6 ออนค่ะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยจะใส่ตัวมะลิโอวัลติน easy squeeze เนี่ยค่ะ ถ้าเป็น 22 ออนเราใส่มา 2 ออนเลยนะคะ ใส่มา 2 ออนจะได้แบบเข้มข้นเข้มข้นเลยนี่ นี่นะคะ 1 อันนี้ 2 นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมคะ ความโอวัลตินแบบมาแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะเพิ่มหวานมันอีกค่ะ ด้วยนมผสมเนี่ยใส่ไปที่ 1 ออนนะคะ ก็คือนมข้นหวาน 20 ml แล้วก็ข้นจืด 10 ml ค่ะ แต่ถ้าใครไม่ได้อยากได้หวานมันมากนะคะ ก็ตัวนมผสมไม่ต้องใส่เลยค่ะ ใส่แค่ตัวโอวัลติน easy squeeze ค่ะ ของมะลิค่ะ แล้วก็นมสดเท่านั้นเอง 2 อย่างพอแล้ว แต่ตรงนี้คือเราทำขายบางทีลูกค้าอาจจะอยากมีความแบบอยากได้หวานมันมากเนาะ พอหวานมันมากขึ้นนะคะ เราจะไปเพิ่มโอวัลตินอย่างเดียวก็เดี๋ยวต้นทุนจะสูงนะคะ เราก็เพิ่มเป็นนมผสมแทนเข้มข้นเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ถ้าร้านไหนมีผงปั่นใส่ผงปั่น1ช้อนค่ะนี่นะคะ แล้วก็น้ำแข็ง1แก้ว นี่นะคะ อ่ะกดสะดุ้งนิดนึง ไป มาค่ะแต่งแก้วกัน แป๊บเดียวเห็นไหมคะพอเราปั่นเครื่องปั่นแบบแรงๆอะค่ะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตแต่งแก้วนิดนึงนะคะ นี่บีบใส่ขวดไว้ค่ะเราจะได้แบบเราเป็นร้านค้าเราอยากจะแต่งแก้วให้สวยงามหน่อย เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราท็อปหน้าอีกนิดนึงเนาะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูโอวัลตินนมสดปั่นนะคะที่เราใช้วัตถุดิบแค่3อย่างเท่านั้นค่ะก็คือมีแค่ตัวมะลิโนโอวัลติน easy squeeze แล้วก็มีนมสดแล้วก็มีนมผสมนะคะถ้าเราทำทานที่บ้านไม่มีนมผสมนะคะก็เหลือวัตถุดิบ2อย่างก็ได้มาเป็นเมนูปั่นอย่างนี้แล้วนะคะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเนจะมาชิมให้ดูค่ะว่าแต่ละแก้วรสชาติเป็นยังไงบ้างได้ความโอวัลตินเข้มข้นหรือจืดจางหรืออะไรมาชิมกัน เดี๋ยวเราชิมแก้ว16ออนก่อนเนาะ มาดูค่ะว่าสูตร16ออนเนี่ยเน่ทำสูตรแบบนี้เนี่ยหวานเข้มข้นหรือหวานไปหรือจืดไปยังไงมา จริงๆโอเคนะแล้วคือเขามีความโอวัลตินแบบโอวัลตินชัดเจนเลยอ่ะ ดีอ่ะ ความหวานแบบนี้กำลังดีค่ะ คือไม่ได้หวานเจี๊ยบเกินไปนะคะมีความหวานแล้วก็มีความหอมโอวัลตินค่ะมีรสชาติของโอวัลตินเข้ามาเฮ้ยมันง่ายมากๆเลยนะคะ แค่นี้เรามีวัตถุดิบแค่นี้เองค่ะติดบ้านไว้เราก็ได้เมนูใหม่ๆทำที่บ้านทานแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูสูตร22ออนกันบ้างนะคะ22ออนนี่ยิ่งเข้มข้นอ่ะ คือ โอเคค่ะพอเป็นสูตร22ออนนะคะสูตรที่ทำอันนี้ค่ะก็เรียกว่ามีความเข้มข้นเพราะว่าเราเพิ่มตัวโอวัลตินเข้าไปอีกนะคะ จริงๆก็ใกล้เคียงกันแหละแต่ว่าคือต้องบอกว่ามันจะมีความหอมโอวัลตินมีความเข้มมีความง่ายมีความสะดวกมีความหวานมีความมันมีทุกอย่างนะคะก็โอเคค่ะเนี่ยว่าบางทีถ้าเราทำที่บ้านไม่อยากได้อะไรที่มันยุ่งยากนะคะหรือถ้าหากว่าเราทำร้านแล้วเป็นเมนูเสริมหรืออะไรเงี้ยค่ะลองดูค่ะตัวมะลิโอวัลติน easy squeeze เนี่ยค่ะเนี่ยว่าก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่ทำให้แบบเหมือนเราชีวิตเราง่ายขึ้นแหละว่าอย่างนั้นนะคะ สำหรับมะลิโอวัลติน easy squeeze นะคะเขามีแบบหลอดด้วยนะคะที่เมื่อกี้เนี่ยใช้แบบถุงอะค่ะทีนี้แบบหลอดเนี่ยก็จะทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะคะเวลาที่บางทีเราอยากจะแบบว่า วาดรอบแก้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ทำให้ดู เวลาที่เราอยากวาดรอบแก้วนะคะเราก็สามารถที่จะแบบบีบง่ายๆแบบนี้ได้เลย นี่เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ คือบีบจากหลอดกันอย่างนี้เลยนะคะ ก็เรียกว่าสะดวกสบายแหละเนาะก็หาซื้อง่ายๆนะคะสำหรับท่านที่สนใจค่ะมะลิโอวัลติน Easy Squeeze นะคะ ที่ Lotus ที่ Big C ค่ะ หรือว่าที่ Line Official ของเขาได้เลยนะคะ @malibrand ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวนี้จะแปะ Line เอาไว้ให้ที่ข้างใต้คลิปนะคะ ถ้าไงไปลองทำกันดูค่ะเผื่อจะได้แบบเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่มาทดลองใส่ในร้านของเราค่ะ หรือทำทานที่บ้านก็ได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าลองทำกันแล้วนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ อยากให้ได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรหรือว่าเมนูแบบไหนบอกมานะคะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆ แบบนี้มาอีกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ โอวัลตินนมสดปั่นง่ายๆค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ